ครับ มหกรรมการเกษตรปีนี้จัดขึ้นมาเป็นปีที่2นะครับ ทำต่อเนื่องเพื่อที่จะ ให้ โอกาสช่วงปีใหม่นะเป็นของขวัญปีใหม่พี่น้อง จังหวัดพะเยาแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงที่เดินทางมาที่ประชาสัมพันธ์องค์กรแล้วก็ให้ความรู้พี่น้องเกษตรกรมีกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับ สิ่งที่เราจัดวันนี้ก็จะมีมหกรรมการเกษตรและก็การท่องเที่ยวสายดอกไม้งาม ภาพรวมที่ครับก็ค่อนข้างพอใจแล้วก็หนึ่งการกระตุ้นนะครับเรื่องของเศรษฐกิจนะครับสังเกตว่า ช่วงที่เราจัดงาน 10 วันนี้โรงแรมทุกที่เต็มหมดเลยนะครับแล้วก็พี่น้องชาวบ้านก็ได้ขายของได้อยากให้เป็นของขวัญปีใหม่แล้วก็อยากจะเชิญชวน พี่น้องผ่านสื่อนะครับว่าปีหน้าเรายังจัดงานอยู่นะครับ ช่วง ปีใหม่นะครับไม่รู้จะไปไหนลองมาเที่ยวพะเยาดูนะครับนอกจากมีมหกรรมถนนสายดอกไม้แล้วเรายังมีบูธของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้พี่น้องเข้ามานะครับสิ่งดีๆที่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตั้งใจทำไว้นะครับก็ถือโอกาสนี้สวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยแล้วก็ปีหน้ายังไงเชิญชวนมาเที่ยวนะครับมหกรรมการเกษตรและการท่องเที่ยวถนนสายดอกไม้งามที่ริมกวานพะเยานะครับเรายังคงจัดเหมือนเดิมปีหน้าคงยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับ
งานมหกรรมดอกไม้งามที่เขาจัดขึ้นมานะครับขอขอบคุณนะครับทางลุงโดมลุงนัทนะครับที่ได้มาจัดงานนะครับมหกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดพะเยาขึ้นมานะครับ